Have Fun with Thai สนุกสนานกับภาษาไทย Good morning everyone, welcome to Have Fun with Thai. I'm p e n p พิเ a ยาเพ n ง Si ี u มือ h e n from Center of Thai for Foreigner, Faculty of Humanities, n a นเ s u a n University. สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการสนุกสนานกับภาษาไทย ดิฉันเพนพิชยาเพลงสีโมฮันเน้นจากหน่วยการสอนภาษาไทยสำหรับชาวต่างชาติคณะมนุษยาศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ Today is the 3 4 t t h episode already. This program was designed for the foreigners who are interested in developing their Thai language and their Thai culture. Our episode today we're talking about Thai eating etiquette eating properly วันนี้รายการได้นำเสนอเป็นตอนที่34แล้วนะคะรายการนี้ออกแบบสำหรับชาวต่างชาติที่ต้องการเรียนรู้ภาษาไทยวัฒนธรรมไทยได้ฝึกฝนและพัฒนาตนเองเกี่ยวกับภาษาไทยค่ะ ตอนที่34จะนำเสนอเกี่ยวกับมารายาทที่เหมาะสมในการรับประทานอาหารไทย One of the more important things for relationship with Thai people is eating together, and one of the most important things about eating together is eating the right way. so here are some great tips about Thai eating etiquette very important Thai eating rules สิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งสำหรับความสัมพันธ์กับคนไทยก็คือการรับประทานอาหารร่วมกันและในการรับประทานอาหารร่วมกันนี้ก็คือการรับประทานอาหารที่ถูกต้องดังนั้นเคล็ดลับดีๆ เกี่ยวกับมารยาทในการรับประทานอาหารของไทยมีดังนี้ค่ะอย่างแรก first wash your hands before eating ล้างมือก่อนรับประทานอาหารทุกครั้งนะคะ second only eat with your right hand รับประทานอาหารด้วยมือขวาค่ะ third A fork and spoon are the usual eating utensils. However, noodles are often eaten with chopsticks. Only use the fork to p u t food to the spoon. ซ่อมและช้อนเป็นอุปกรณ์รับประทานอาหารโดยทั่วไปนะคะอย่างไรก็ตามเมื่อรับประทานอาหารประเภทเส้นบมี หรือเส้นใดๆก็ตามจะรับประทานโดยใช้ตะเกียบค่ะเราจะใช้ซ่อมเพียงดันอาหารลงบนช้อนเท่านั้นนะคะ f o r t h when eating it is considered very rude to blow your nose or to lick your fingers เวลากินข้าวถือว่าหยาบคายมากๆถ้าสั่งน้ำมูกหรือเลียนิ้วนะคะ f i t h Most meals are serving platters in the center of the table, family style. Ahan Son Yai just serve jan klang to pinstai Krop ka. Six scoop the food served in the middle of the table with a serving spoon or middle spoon onto the rice in your plate. Be careful. not to let the middle spoon touch the rice in the plate เวลาตักอาหารตักอาหารที่เสิร์ฟตรงกลางโต๊ะด้วยช้อนกลางลงบนข้าวในจานของตัวเองนะคะระวังอย่าให้ช้อนกลางโดนข้าวในจานค่ะ7 do not chew food loudly ไม่เคี้ยวอาหารเสียงดังนะคะ8 When scooping food, be careful not to let the utensil hit the plate loudly เมื่อตักอาหารให้ระวังไม่ให้ช้อนซ่อมกระทบกับจานเสียงดังค่ะ 9. When you are full, be careful not to rub your belly or burp loudly เมื่อรับประทานอาหารอิ่มแล้วระวังอย่ารูปท้อง หรือเรอเสียงดังนะคะ 10. When you're done eating, gather the fork and spoon together on the right side of the plate เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้วให้รวบช้อนไว้คู่กันทางด้านขวามือของจานค่ะ Now you know the tips how to have Thai food properly ตอนนี้คุณก็รู้จัก วิธีการรับประทานอาหารไทยที่เหมาะสมแล้วนะคะ Next let's look at some interesting vocabulary about eating etiquette ต่อไปเรามาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับมารยาทในการรับประทานอาหารกันค่ะ First etiquette มารยาทมารยาท มารยาท second eat กินกินกิน polite should say รับประทานรับประทานรับประทาน third fork ซ่อมซ่อมซ่อม Ford ปืนช้อนช้อนช้อนฟ Middle ปูนช้อนกลาง ช้อนกลางช้อนกลางสิ Six plate จานจานจาน seven shoe เขวเขียวเขียว <Eight>. Food อาหารอาหารอาหาร nine รับรูปรูปรูป10็นบุบ <Ten. S 2> รเรเร,ร Now you know to strengthen more Thai language. I hope this episode can help strengthen your knowledge about Thai etiquette. ขอบคุณข้อมูลบางส่วนจากเชีงยงใหม่แอมบาสเดอร์ Thank you for having me. ขอบคุณและสวัสดีค่ะ